เรียนท่านคณะกรรมการประเมินที่เคารพ ท่านดร.ดวงใจ ถวิลไพร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 2 ท่านธีรศักดิ์ โชติกวีราชกิจ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการบริหารการศึกษา ท่านวรพร นันตาดี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวังดินค่ะ การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระยะเวลา 1 ปี ครั้งที่ 2 ดิฉัน นางสาว Onanong Pongklang รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ ขอรายงานผลตามองค์ประกอบการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ตามองค์ประกอบที่ 1 ครบทั้ง 6 ตัวชี้วัด โดยการมีส่วนร่วมส่งเสริมสนับสนุน การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี หลักสูตรสถานศึกษา ระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2567 ปฏิบัติการสอนรายวิชาทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบโอเน็ต ปีการศึกษา 2566 วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ รางวัล Best Practice ในด้านการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ปีการศึกษา 2566 โล่รางวัลและเกียรติบัตร การประกวด Best Practice OBEC Content Center ประจำปีงบประมาณ 2567 รางวัล Best Practice ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา ประจำปี 2567 รางวัล Best Practice ในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ประจำปีพุทธศักราช 2567 ของครูโรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้รับรางวัลระดับดีมาก การประกวด Best Practice ในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ประจำปี 2567 ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 เหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชาการ การประกวด OBEC Award ครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ระดับภาคเหนือ และผ่านการประกันคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษา ตามองค์ประกอบที่ 2 ครบทั้ง 5 ตัวชี้วัด โดยการมีส่วนร่วม ส่งเสริม สนับสนุน การบังคับบัญชาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกับท่านผู้อำนวยการ การจัดทำหนังสือคำสั่งการปฏิบัติงานในสถานศึกษา โดยมีการจัดทำคู่มือบริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย คือ งานวิชาการ งานบุคคล งานงบประมาณ และบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ บริหารกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 4 การคัดเลือกคลิปวิดีโอ นักเล่าเรื่องเที่ยวชุมชนยลวิถี ภายใต้โครงการชุมชนแชมเปี้ยน นักเล่าเรื่องเที่ยวชุมชนยลวิถี ประจำปีงบประมาณ 2567 จากสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2567 ระดับเขตตรวจราชการที่ 15 ประเภทโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ระดับดีเด่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การคัดเลือกโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี 2567 ประเภทโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา นอกจากนี้ ยังมีผลงานดีเด่นด้านครูผู้สอนและผู้เรียนอีกมากมายค่ะ องค์ประกอบที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้ดำเนินการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ตามองค์ประกอบที่ 3 ครบทั้ง 4 ตัวชี้วัด โดยการนำนโยบายและจุดเน้นกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มากำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับผู้บริหารสถานศึกษา ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย ในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และมีการกำกับติดตาม การดำเนินโครงการต่างๆของโรงเรียน ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่แผนกำหนด โดยการจัดประกวดสื่อและนวัตกรรมการเรียนการสอน การอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา OBEC Content Center การส่งเสริมสนับสนุนครู ให้เข้าร่วมรับการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ประจำปีการศึกษา 2567 ส่งผลให้โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยมจำนวน 22 ห้องเรียน โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์จึงเป็นสถานศึกษาต้นแบบการพัฒนาตามหลักสูตร การพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา รุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 ปี 2567 องค์ประกอบที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้ดำเนินการบริหารงานชุมชนและเครือข่ายตามองค์ประกอบที่ 4 ครบทั้ง 2 ตัวชี้วัด โดยการมีส่วนร่วมสร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เช่น การร่วมประชุมคณะผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 2 การร่วมประชุมผู้บริหารสถานศึกษา เครือข่ายสถานศึกษาศรีเวียงชัย การร่วมกิจกรรมของวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม ชุมชน และหน่วยงานราชการต่างๆ นอกจากนี้ยังจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย องค์ประกอบที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าดำเนินการพัฒนาตนเองและวิชาชีพตามองค์ประกอบที่ 5 ครบทั้ง 4 ตัวชี้วัด โดยการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผ่านการอบรมกิจกรรมทางวิชาการจำนวน 24 รายการ มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา สามารถนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน มีส่วนในการสร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ทั้งในและนอกสถานศึกษา เช่น กิจกรรมการเปิดชั้นเรียนของครูในโรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยยวงศาอุปถัมภ์ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมเปิดชั้นเรียน โรงเรียนในเครือข่ายสถานศึกษาศรีเวียงชัย ส่งผลให้โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเพชร การประกวด Best Practice การขับเคลื่อนชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC สู่คุณภาพผู้เรียนด้วย PA ประจำปีพุทธศักราช 2567 ค่ะ ข้าพเจ้าขอจบการรายงานผลตามองค์ประกอบการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ